เรื่องย่อละคร time หมุนเวลาตาย เพราะว่าชีวิตเปรียบเสมือนบททดสอบที่โหดร้ายที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลา เมลานีได้เห็นร่างไร้วิญญาณของที หัวใจของเธอก็แทบสลาย จึงได้ตามล่าหาตัวคนสั่งฆ่าที ซึ่งหลักฐานข้อมูลที่เมลานีได้มานั้น ก็ชี้เป้าไปที่หมวดนุทั้งหมด ต่อจากนี้เมลานีจะจัดการหมวดนุอย่างไร และเธอจะกลับไปใช้สร้อยนาฬิกาของเจ้าเวลา เพื่อที่จะได้เจอหน้าทีอีกครั้งหรือไม่ ห้ามพลาดใน Time หมุนเวลาตาย ทางช่องวัน 31 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ